ไฟมันบังหน้าจอ ไม่นะ อุ้ย ไอ้ดำ ไอ้ดำว้ายคือทำไมมันวุ่นวายเหลือเกินไอ้เจ้าดำโอเค สงบนิดนึง หวังว่าจะมีsmithing template เพิ่มเติมนะ เราจะ อุ้ยสองกล่องเลยหนึ่งซ้ำมีไหม ไม่มี เราเจอกล่องเยอะมากเลยนะ แต่ smithing template น้อยมากเลยโล่งแล้ว ตรงนี้มีไหม ก็ไม่มีแย่จังเลย กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมโอนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ชีวิตรอด 1.21 กัน โอเคทุกคน ในคลิปนี้เราจะไปตามหาปราสาทที่มีชื่อว่าปราสาท Nether Fortress ใน Nether นะทุกคน ใช่ฮะ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยก็คือคลิปที่แล้วเราไปหาปราสาทสีดำใช่ไหมปราสาท Piglin อ่ะ วัชชั่น แล้วในคลิปนี้ผมจะไปตามหาปราสาทสีแดง ซึ่งเหมือนเราจะเจอจากคลิปที่แล้วแล้วล่ะ โอเค ผมจะมาเตรียมสิ่งที่เรียกว่าtorch
Okay.
ทุกคน ใช่ ผมจะต้องปัก torch ไปด้วย ผมเป็นคนชอบปัก torch นะ <laughs> คือเพื่อจะได้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราไปที่ไหนมาบ้างแล้วนะอาหารก็ชุดเดียวก็พอ คิดว่าน่าจะพอแหละ คลิปนี้ผมจะไป craft ธนูด้วยทุกคน ผมมีบาดแผลจากคลิปที่แล้วคือเราไม่มีอาวุธระยะไกลเลยทุกคน ใช่ฮะ ผมจะไปที่ตรงนู้นตรงนู้นอ่ะอ่ะฮะ ผมจะไปตรงนู้นเพราะว่าไอ้ตรงนั้นอ่ะเราได้ทำฟาร์ม villager ที่รับแลกธนูทุกคน ใช่ เขาจะขายพวกธนูขายอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะไปตี enchant ดีๆทุกคน ก่อนที่เราจะไปบุกปราสาทกันนะเราผมขอเตรียมตัวแบบ craft ธนูแป๊บนึงอ่ะเราไปที่ฟาร์มตอนนั้นแป๊บนึงทุกคน
Okay.
อ่ะโอเค ทุกคนผมมาถึงที่นี่แล้วผมจะต้องการ emerald ทุกคนซึ่งผมแลกไปเยอะมากทุกคนเนี่ยเราแค่ตัดไม้นะทุกคนตัดไม้แล้วเอา stick ไปแลกกับ villager ทุกคนใช่มันได้ emerald เยอะมาก ซึ่งผมก็มีdata pack ขวานนะทุกคนตัดบล็อกเดียวนะมันจะหายหมดทั้งต้นเลยก็ไปหาลงกันได้ทุกคนไปดูคลิปย้อนหลังได้ทุกคนคลิปที่ผมได้สร้างฟาร์มฟาร์มตรงเนี้ยขึ้นมาทุกคนก็เนี่ยเอา stick มาแลกเป็น
Okay.
emerald ทุกคนนะผมมาที่นี่เพื่อจะมาซื้อสิ่งที่เรียกว่าธนูซึ่ง มีธนูไหนที่มันแบบปลดล็อกดีๆไหมเอ่ยเราซื้อธนูธรรมดาเลยก่อนทุกคนธนูธรรมดาไปเดี๋ยวผมจะไป enchant เองนะที่ฟาร์ม villager ตรงนู้นถ้าใครยังจำได้ก็คือ villager ที่รับแลกหนังสือ librarian ทุกคน หนั <laughs> งสือ librarian หนังสือ enchant ทุกคนใช่นะผมเก็บของไว้ที่ฝากไว้ที่นี่ก่อนแล้วกัน ลูกธนูอุ้ยใช่เราต้องซื้อลูกธนูด้วย คือผมจะยังไม่ตีenchant infinity แล้วทุกคนผมขอตี enchant เอ้ยผมขอเอาธนูที่มัน นี่มันมีตัวนี้ทุกคนรับซื้อธนู emerald 1อันต่อ16ธนูถูกมากโอเคซื้อมาเยอะๆ64ซื้อมาอีกซื้อมาโอเคประมาณนี้ทุกคนนะซื้อลูกธนูมาแล้วเราก็จะไปบุก Nether กันแต่ก่อนที่เราจะไปผมจะไปที่หมู่บ้านตรงนั้นก่อนทุกคนหลังภูเขาลูกเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ทำทางใน Nether ไปตรงนั้นสักทีนะก็คือผมจะไปตี enchant ธนูใช่ตอนนี้เรามีธนูแล้วใช่ไหมมีลูกธนูแล้วธนูเรายังเป็นธนูธรรมดาอยู่ซึ่ง damage มันไม่ได้แรงอะไรมากทุกคนผมจะไปตี enchant ที่หมู่บ้านนั้นโอเคมันใกล้จะมืดแล้วล่ะผมขอนอนที่เหมืองนี้ก่อนแล้วกันแป๊บนึงอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ในเกมไหมครับไปเราไปที่หมู่บ้านvillager ซึ่งมันก็ไม่ใช่หมู่บ้านหรอกมันเป็นฟาร์มที่ผมได้สร้างไว้โอเคไปโอเคผมมาถึงที่หมู่บ้านนี้แล้วเอ้ยผมลืมเอา emerald มาว่าแต่ ผมเคยเอามาที่นี่แล้วมั้งโอ้โหเหลืออยู่แค่นี้น่าจะพอแหละเอาหนังสือไปด้วยผมจะมาซื้อenchant สมุด enchant ที่มีชื่อว่า power นะทุกคนซึ่งใช่เราจะมาตีใส่ธนูซึ่ง power อ๋อนี่ไงโอ้โหแม่นเหลือเกิน <laughs> ผมสุ่มแล้วเนี่ยเอาโอเค ซื้อ power มาซึ่งธนูเรามี power แล้วก็ตีแรงอ่ะทุกคนหมายถึงว่ายิงแล้วมันจะแรงอ่ะนะเพิ่มความคงทนให้มันด้วยทุกคนUnbreaking อยู่ไหนเอ่ย unbreaking ซึ่งแพงมากขาย43แพงมาก <laughs> unbreaking แล้วก็ mending ทุกคน mending มันมีอยู่ตัวนี้เหมือนจะขายถูก9โอเค
Okay.
ก็ประมาณนี้ทุกคนจริงๆธนูมันเอาไปใส่พวกให้มันเป็นไฟก็ได้นะธนูติดไฟอะไรเงี้ยแต่ว่าผมยังไม่มีมั้งช่างมันไปก่อน power ในสำคัญสุดละ power นี่คือความแรงอะทุกคนพลังอะ เตนชานแบบนี้ใส่ power ไปแบบนี้ทุกคนตั้งชื่อด้วยโอเคผมตั้งชื่อธนูแบบนี้แล้วกัน <laughs> โบลักสีดำ power แล้วเราใส่ unbreaking ความคงทนเข้าไปแล้วก็ใส่ mending เข้าไปมันจะได้ซ่อมแซม แบบนี้ทุกคน ธนูเนี่ยถ้าเราใส่เป็น mending แล้วทุกคนเราจะไม่สามารถใส่เป็น infinity ได้นะทุกคนใช่ธนูนะมันจะมี enchant infinity ที่สามารถตีใส่มันได้อยู่ถ้าเราตี enchant infinity ไปแล้วมันจะใช้ธนูแค่ลูกเดียวทุกคนใช่ฮะลูกเดียวมันยิงได้ infinity เลยตามชื่อเลยแต่ถ้าเราตี mending อ่ะมันจะใส่ infinity ไม่ได้ก็คือต้องแลกกันแต่ถ้าใส่ mending ก็คือเราก็ต้องพกธนูไปเยอะๆหน่อยโอเคขอลองทดลองสักสรรพสัตว์สักตัวหนึ่งแล้วกัน หมูตัวนี้ทุกคน โหดร้ายทารุณมากเลยยิงหมู1 2 3ปั๊บ นี่คือแท็กอิมทุกคน <laughs> มันคือachievement นะโยนทิ้งไปไม่ได้ใช้โอเคไปผมจะไปที่ประตู Nether แล้วกันทุกคนประตู Nether ที่ใกล้ที่สุดตรงนี้ก็น่าจะเป็นตรงเหมืองนี่แหละโอเคไปก่อนโอเคทุกคนผมมาถึงที่เหมืองแล้วแต่แป๊บนึงนะผมจะเก็บลูกธนูไปบ้างคือเราไม่ต้องพกไปเยอะทุกคนเรายิงไม่เยอะหรอกใช่แล้วก็ขอบล็อกต่อตัวหน่อยสิอ๋อบล็อกเอาบล็อกนี้ไปแล้วกันสัก2อัน2 stack ก็พอละ ไม่ต้องพกไปเยอะหรอกทุกคนโอเคหวังว่าผมจะไม่ลืมอะไร ลืมก็ช่างมัน <laughs> เข้าไปเลย Nether ทุกคน เราจะไปบุกปราสาทสีแดงกันซึ่งมีปราสาทที่มีชื่อว่า Nether Fortress ทุกคนซึ่งรู้สึกว่ามันจะอยู่หลังไอตรงนั้นอะหลังปราสาทสีดำอะเห็นแวบๆในคลิปที่แล้วนะทุกคนซึ่งมันแวบแบบแวบๆจริงๆอะโอเคหวัดดีไอเจ้าหมูไอเจ้าหมูว่าแกทำให้ฉันดูแย่ หมูตัวเริ่มเทิมแล้วก็โห piglin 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 ไอเจ้า piglin เยอะเฮ้ยทำไมเยอะจังทำไมเยอะจังไอ้เจ้าหมูว่าอุ้ยไปดีกว่าไปดีกว่าอุ้ยหมูอีกแล้วโอ้ยตีโอ้โหตีแรงเหลือเกินไม่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ปล่อยมันตีกันทุกคนเฮ้ยมันไม่ตีกันอะคือไอ้ piglin อะมันไม่ค่อยชอบหมูทุกคนมันจะตีหมูแต่ตอนนี้มันวิ่งมาหาเราเฮ้ยมันกลัวไอ้ตัวนี้ทุกคนเราวิ่งไปตรงนี้มาสิมาสิเขาเดินเขาวิ่งหนีแล้ว <laughs> คือไอ้ piglin นะทุกคนมันไม่ถูกกับ Zombified Piglin มันเปลี่ยนชื่อทุกคนเมื่อก่อนมันชื่อ Pigman นะแต่เขาเปลี่ยนชื่อมาเป็น Zombified Piglin ให้มันงงทำไมก็ไม่รู้เข้า Nether ผมขอปิด shader แล้วกันทุกคนมันฟุ้งนะ เหมือนผมจะเห็นปราสาทในจากคลิปที่แล้วอ่ะน่าจะฝั่งนู้นซึ่งมันอยู่ฝั่งนู้นนะทุกคนอ่ะเราลองข้ามปราสาทสีดำตรงนี้ไปก่อนทุกคนเราจะไปฝั่งนู้นยังไงดีเราเลาะด้านข้างนี้ไปไหมเลาะไปเลยทุกคนเลาะไปเลย soul sand เหยียบเดินช้าเหลือเกินอ่ะ ขึ้นมาขุดขึ้นไปด้านบนเลยทุกคนน่าจะทะลุถึงข้างบนแหละ
Okay.
ขึ้นมาด้านนี้หวัดดีฮะมีอะไรไหมเอ่ยแล้วก็ปราสาทสีแดงเราอยู่ตรง ปราสาทดำเราอยู่ตรงเนี้ยว่าแต่ผมขอเดินผ่าน biome นี้ไปเลย ซึ่งมันเป็น soul sand ที่เดินอาจจะหนืดหน่อยทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็น soul sand แต่ว่า biome นี้ก็อันตรายนิดนึงคือมันจะมี ghast เกิดเยอะมาก ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เกิดให้เห็นหรอกมันเป็น biome ของ ghast นะ เราเดินตรง soul sand ตรงเอ้ย ไอ้เจ้า skeleton ตกใจหมด แกเฝ้าโครงกระดูกแกอยู่งั้นเหรออยู่ทางโน้นปะ เฮ้ย นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคเราจะต้องเดินหนืดเหลือเกิน ช่างมันทุกคนเดินเดินไปนะ มีตรงไหนอีกไหมที่แบบเป็นปราสาทสีแดง อ่ะน่าจะตรงนู้นแหละเฮ้ยทุกคนแก๊สมันเกิดแล้วอุ้ยหลายตัวด้วย2ตัวใช่ไหม เราอย่าให้เขาเห็นเรานะเดี๋ยวเขาจะยิงไฟมาหาเราแล้วมันจะน่ารำคาญเบื่อ soul sand จังเลยไอ้เอา piglin piglin มาอีกแล้ว piglin piglin โอ้ยโอเค soul sand นี้ใช้ shovel ขุดได้เลยทุกคน เราวิ่งบนบล็อกนี้แล้วกันทุกคนบล็อกนี้มันมีชื่อบล็อกว่า soul soil นะอันเนี้ย soul sand อันเนี้ย soul soil ซึ่ง soul soil อ่ะวิ่งแบบรวดเร็วได้อ่ะฮะแต่ soul sand อ่ะมันหนืดเนี่ยเห็นไหมวิ่งแล้วมันหนืดหนืดมากแต่ถ้าเรามี enchant ที่มีชื่อว่า soul speed ทุกคนเราจะวิ่งบนบล็อกนี้ได้รวดเร็วเลยทุกคนซึ่งเราได้ในคลิปที่แล้วแล้วล่ะแต่ว่าค่อยว่ากันทุกคนนะ
Okay.
มันเป็นรองเท้าทองซึ่งไม่ดีผมอยากได้เป็นหนังสือมากกว่า เรามาถึงที่ปราสาทนี้แล้วผมจะขึ้นไปแบบต่อตัวขึ้นไปเลยทุกคน เราไม่แคร์อะไรทั้งนั้นโอ้สูงมากเนี่ย เฮ้ยแก๊สไม่เอ้ยเรามีธนูแล้วมีธนูยิงธนูยิง ยิงใส่ลูกไฟกลับไปยิงธนูยิงธนูไปหาแก๊ส ยิงไม่แม่นเลย1 2อุ้ย แกทำให้ฉันดูแย่ยิงธนูไม่โดนเลยเอาดึงใส่ลูกไฟอีก เขาหลบได้อีกยิง แล้วก็ไอ้ได้เอ้ย item ลงลาวาไปแล้วได้ไหมอ่ะได้ไหม โอ้ไม่ได้น้ำตาแก๊สอ่ะแย่จัง ไม่เป็นไรทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันปราสาทเดียวกันปะเนี่ยอันนี้กับอันนู้นเฮ้ยทำไมมันใหญ่จังอ่ะ เฮ้ย เอาลาวาเพิ่งไหลโอ้โลกเพิ่ง generate เฮ้ยปราสาทใหญ่มาก มันใหญ่เบิ่มมากเลยโอเคเราอย่าเพิ่งตะลึงทุกคนเราขึ้นไปสำรวจกันเลยนะเราจะขึ้นไปแบบอย่างนี้เลยทุกคนต่อตัวขึ้นไปต่อแบบนี้แหละ
Okay.
ไม่ต้องห่วงละต่อขึ้นไปเลยนะอึ๊บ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 แป๊บหนึ่งทุกคน เอาโอเคทุกคนผมได้ต่อตัวมาถึงด้านบนแล้วเข้าไปเดี๋ยวนี้อึ๊บ ได้ achievement แล้วโอเค
Okay.
มีคนยิงเรามีคนยิงเราใครยิงเฮ้ยไอ้หวัดดีไอ้เจ้าไอ้ดำ ไอ้เจ้า Blaze มันยิงเราไม่นะหวัดดีไอ้เจ้าดำขอหัวหน่อยขอหัวหน่อยขอหัวเอ้ยเฮ้ยเอาโดน ขอหัวหน่อยสิ
Nope.
มันคือ skeleton wither skeleton มันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเลยแหละสองอย่างสองอันนี้สลับกัน อ่ะ wither ไอ้เจ้า wither skeleton ขอหัวหน่อยครับขอหัวหน่อยขอหัวหน่อยมีหัวไหมไม่ได้หัวเลยแฮะ อ่ะว่าแต่เรา enchant looting ไว้ยังอุ้ยตกใจตกใจ อยู่ดีเข้ามา jump scare ใส่หน้าเลย โอเคทุกคนขออภัยในความเสียงดัง ฮึบสวัสดีไอ้เจ้า Blaze เยอะโอ้ยโอ้ยกรง spawn มันอยู่ตรงนี้ ปักไฟก่อนทุกคนมันจะได้ไม่ต้องเกิดเพิ่มนะเดี๋ยวเราค่อยมาทำฟาร์มกันทีหลังแต่ตอนนี้ฆ่ามันให้หมด มาใกล้ๆขอหัวหน่อยไม่ได้หัวเลยแฮะ เฮ้ยทุกคน มันคนละปราสาท ใช่ไหมอุ้ยโอ้ย เราต้องลงฝั่งนู้นใช่ไหมหวัดดีไอ้เจ้า Blaze ขอแท่งไฟหน่อยเอ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงขอแท่งไฟขอแท่งไฟ เราไปหาที่ spawn มันทุกคนเอ้ยตัวนี้อย่าไปฟันมัน pigman หวัดดีไอ้เจ้าตัวสีดำอุ้ยมันอุ่นอุ้ยไอ้ดำไอ้ดำขอหัวหน่อยไม่ได้หัวมาอีกตัวหนึ่งลงมาอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเหลือเกินถอยหลังถอยหลัง เราไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้ไฟมันบังเหลือเกินกินอาหารสู้กินอาหารสู้ หัวใจเป็นสีดำแล้วไม่นะไอ้เจ้า Blaze ไอ้เจ้า Blaze แก ยิงอะไรนักหนายิงอะไรนะแท่งไฟได้แท่งไฟแล้วโอ้ยโอ้ย ไฟมันบังหน้าจอไม่นะอุ้ยไอ้ดำไอ้ดำไฟ คือทำไมมันวุ่นวายเหลือเกินไอ้เจ้าดำ โอเคสงบนิดนึง ไอ้โอ้ยคือกรง spawn มันอยู่ตรงเนี้ย ฟันก็ไม่โดนโอ้ คือ item อุ้ยไอ้เจ้าดำอุ้ยอย่าเพิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า อุ้ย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  อุ้ยอย่าอย่าอย่าสู้สู้แกไม่ดบหัวมันฉันหน่อยเหรอ
Nope.
ไอ้เจ้า pigman มันก็อยู่ตรงนี้คือผมเสียวจะไปฟันโดนเขาไง เดี๋ยวเขาจะวิ่งมาลุมเราไอ้เจ้าไอ้ดำเกิดเยอะมากไอ้เจ้าดำไอ้เจ้าดำไอ้เจ้า ไอ้เจ้าดำไอ้เจ้าดำไอ้เจ้าดำ เอ้ยเราก็มีธนูนี่หว่ายิง ยิง แกมันเกิดเยอะซะเหลือเกินกินอาหารสู้อย่าอาหารอย่าให้ขาดทุกคนปักไฟเดี๋ยวเราค่อยมาทำฟาร์มในอนาคตทุกคนที่นี่น่าจะเป็นฟาร์มที่ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นพื้นที่มันเป็นพื้นที่ที่มันโล่งไอ้เจ้าพวกนี้ยิงไฟอีกแล้วน่ารำคาญจริงเลยเชียวข้าวเหนียวนึ่งหมูปิ้งสองไม้ เกี่ยวอะไรข้าวเหนียวนึ่งหมูปิ้งวะเนี่ยอ่ะปักไฟปักไฟไอ้เจ้าดำสวัสดีฮะไอ้ skeleton skeleton หัวขอหัวหน่อยได้แต่ถ่าน เฮ้ยวิ่งกระโดดข้ามมาฝั่งนี้เลยมา มาหวัดดีไอ้เจ้าสีดำ หวัดดีอึ๊บขอหัวหน่อยไม่ได้หัวเลยเฮ้ ส่วนไอ้ตัวนี้ขอแท่งไฟแท่งไฟ เลเวลทำไมมันกองอยู่ตรงนี้เนี่ย ไล่ปักไฟไอ้เจ้าสีดำสวัสดีฮะไอ้เจ้าสีดำหนึ่งสองอ้าว มันจะค้างๆนิดนึงโอเค เอาฟันไม่โดนอีกโอ้ย ฟันก็ไม่โดนแกขอหัวหน่อยไม่ให้หัวเลยแฮะเมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆอุ้ยอุ้ยตกใจแกฉันว่าแล้วฉันเห็นแกแวบๆปักไฟ ปักไฟ เฮ้ยแป๊บนึงนะ ขอไปทางนู้นก่อนแล้วกันอ๋อมันมีกรงสองฝั่งเลยฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ถึงว่าละปักไฟปักไฟปักไฟปัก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 ให้เยอะๆเลยจะได้ไม่ต้องเกิดจริงๆมันก็เกิดได้อยู่นั่นไงมันก็เกิดต่อหน้าเลยเฮ้ยปักไฟไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะช่างมันทุกคนอย่างน้อยมันก็ไม่มืดอ่ะแต่จริงๆเรามาที่นี่เพื่อที่เราจะมาหา Nether wart นะทุกคนมันคือต้น พืชที่สามารถเอาไปปรุงยาได้ทุกคนมันคือส่วนหนึ่งของการปรุงยานะโอเคผมวิ่งมาตรงนี้เพื่อปักไฟแป๊บนึงข้างหน้าเหมือนว้าวเฮ้ยมีกล่องทุกคนที่นี่จะต้องมี smithing template ใช่ไหม มันจะต้องมี template ที่นี่ ไอ้เจ้าสีขาวไอ้เจ้าสีขาวไอ้เจ้าสีขาวแล้วก็ไอ้เจ้าสีดำเมื่อกี้เห็นแวบๆสวัสดีฮะเห็นดาบอยู่ตรงนั้นอุ้ยมีกล่องเฮ้ยสวัสดีฮะสวัสดีฮะ สวัสดีสวัสดีฮะสวัสดีสวัสดีฮะไม่ให้หัวด้วย กล่องเปิดกล่องเดี๋ยวนี้ไม่มีโอ้มีอ่านว้าทุบกล่องทิ้งไปเลยทุกคนเราจะได้เก็บ item แบบไม่งงๆนะว่ากล่องนี้เราสำรวจหรือยังมีกล่องนี้ เมื่อกี้อุ้ย Nether wart ทุกคนที่ต้องการได้แล้วขโมยให้หมดขโมยยัน soul sand นะ ขโมย Nether wart ขโมย แบบนี้แหละที่เราต้องการแล้วก็ด้านบนมีอะไรไหมเอ่ยด้านบนอ๋อมีทางไปอีกแต่ว่าเหมือนจะตันๆอ่ะมันติดหัวตรงนี้เราทุบทุกคนมันไปได้อีกแหละบอก ไปคือถึงมันจะไม่มีอะไรทุกคนแต่เราวิ่งมาปักไฟไว้ก่อนนะเพื่อที่จะได้เป็นการรู้ว่าเราวิ่งมาที่นี่แล้วทุกคนจะได้ไม่สับสนในการสำรวจ นี่แหละ ปักไฟไว้เอาโอเคตันไม่มีอะไรกลับไปที่เดิมทุกคนเอาโอเคแล้วกลับมาตรงนี้อุ้ยหวัดดีฮะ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 ก็ผมฆ่า skeleton สีดำไปหลายตัวแล้วเขาไม่ drop หัวให้เราเลยแย่จังอ่ะกล่องตรงนี้มีอุ้ยมีเพชรมีอุ้ยอ่านมาเป็นแบบเพชรโอเค
Okay.
ไม่มี smithing template เลยเหรออ่ะเราอุ้ยมีด้านล่างอีกโอเคหวัดดีฮะหวัดดีฮะปักไฟก่อนปักไฟหวัดดีซ้ายขวาหน้าหลังไม่มีโอเคเปิดกล่องเฮ้ยนี่ไง smithing template เราได้แล้วเก็บมา lip armor trim โอเคอ่ะเหมือนได้ยินเสียงแก๊สช่างมันปราสาทนี้ก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
Okay.
ปักไฟปักไฟอุ้ย Nether wart อีกแล้วเก็บทุกคนเก็บเก็บเก็บขโมยให้หมดขโมย เรานิสัยไม่ดีแต่ก็ช่างมันเราคงไม่มาที่นี่แล้วล่ะผมใจร้ายมากทุกคนผมไม่ปลูกคืนด้วยช่างมัน เอาโอเคทางนู้นไม่มีอะไรผมแค่วิ่งไปปักไฟแล้วก็ขึ้นไปด้านบนตรงนี้เราขึ้นมาด้วยอุ้ยแก๊สแก๊สไม่นะไม่นะไอ้เจ้าแก๊สบ้าแกทำอุ้ยจะยิงโดนไอ้ตัวนี้ไหมเนี่ยไอ้เจ้า pigman อย่าเดินมาชนธนูนะ โคตรแม่นเลยอะ ทุบสำรวจให้หมดทุกคนเราจะได้รู้ว่าเราอุ้ยมีกล่องนี่ไงดีที่วิ่งมาแป๊บนึงทุกคนไล่ปักไฟก่อน ตันละโอเค
Okay.
เปิดกล่องมีอะไรอีกไหมฮึบ โอ้เหล็กเอาไป ของฟรีนะทุกคนข้างล่างยังไม่ได้ปักไฟก็คือมืดอยู่วิ่งไปอุ้ยมีกล่องแล้วที่นี่เป็นสถานที่ที่ยิ่งตันเหรออ๋อตันโอเคกล่องวันนี้โอ้ ไม่มีอะไรเลย อยากได้ไอเดียเพิ่มอ่ะจริงๆมันก็ไป craft เพิ่มได้นะทุกคนก็คือนั่นแหละใช้เพชรแบบคล้ายๆ Netherite upgrade เลยทุกคนมันคือ smithing template อะ smithing template ทุก template นะทุกคนใช้เพชรในการ อัปเกรดนะแล้วก็บล็อกต่างๆของมันนะ อันนั้นอันเรื่องนั้นช่างมันโอเคไล่ปักไฟก่อนทุกคนแล้วมุ่งตรงไปที่กล่องก่อนทุกคนหวังว่าจะมีsmithing template เพิ่มเติมนะเราจะอุ๊ย2กล่องเลย1 3มีไหมไม่มี เราเจอกล่องเยอะมากเลยนะแต่ smithing template น้อยมากเลย โล่งแล้วตรงนี้มีไหมก็ไม่มีแย่จังเลยเอาโอเควิ่งมาตรงจุดโล่งๆตรงนี้อีกทีนึงไอ้เจ้าสีดำเกิดอีกแล้วแกมาสู้กันขอหัวหน่อยขอหัวลงมาข้างล่างตรงนี้ขอหัวขอหัวหน่อย เฮ้ยทำไมเขาไม่ drop หัวให้เราเลยอะคือเราสู้ไปตั้งหลายตัวแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนไอ้เจ้าแก๊ส ไอ้เจ้าแก๊สเราจะวิ่งไปที่แก๊สทุกคน ไม่ได้จะวิ่งไปหาแก๊สหรอกแต่แค่จะมาปักไฟตรงเนี้ยมันไม่รู้โอ้ยมันยิงไฟมาแล้วมันยิงมาแล้วธนูสู้ ยิงยิงธนูสู้กับมันยิงอ้าว อยู่ไหนอะแก๊สอะอ้าว เฮ้ย แก๊สหาย เอามีตรงนั้นอีกเยอะเหลือเกิน โดนไหมนะไม่โดนอีก ปักไฟวิ่งไปปักไฟไปไอ้เจ้าดำเกิดเยอะแยะมากมายไก่กองกระบองยอดเพชรไอ้ยิงไอ้เจ้านี้อย่าให้มันมาก่อกวนเราไม่โดนเอ้ยโหแม่นซะด้วยแกลงมาสิอ๋อมันมีอ๋อกระโดดมาวายกระโดดไม่ได้เฮ้ยไม่มีความสามารถเลยไอ้เจ้า skeleton Wither skeleton ขอหัวหน่อยขอหัวขอหัว ดาบผมมันมี looting จริงป่ะวะเนี่ยก็มีนี่หว่าทำไมไม่ค่อย drop ของเลยเฮ้ยมีปราสาทฝั่งนู้นอีก โหสองปราสาทอยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะ ฝั่งนู้นก็ อ่ะล่วงไปเฮ้ยเสียดายแกมาสู้กันฉันขอหัวฉันขอหัวจากแกหน่อยได้ไหม โอ้ใจร้ายจังเลยอ๋อตรงนี้น่าจะปลายสุดแล้วใช่ไหม น่าจะใช่แล้วล่ะทุกคนฝั่งนู้นก็เป็นอีกปราสาทหนึ่งไปแล้วอ่ะ ก็ช่างมันทุกคนปราสาทนั้นช่างมันมันก็คล้ายๆกันแหละ สิ่งที่เราต้องการก็คือได้แล้วNether Wart ได้แล้วแล้วก็ Smithing Template ก็ได้แล้วใช่ปราสาทที่นี่มีแค่นี้แหละแล้วก็ Blaze Rod ซึ่งมี spawn ก็อยู่ตรงนั้นไอ้ <laughs> พูดถึง spawn ของ Blaze ไอตัวนี้เกิดต่อหน้าเลยมาไหนๆก็เกิดแล้วมาสู้กันขอหัวหน่อยสักหัวหนึ่งก็ได้วันเนี้ยขอหัวหน่อยขอหัวหน่อยไม่ได้หัว ใจร้ายจังคือมันก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะทุกคนมันจะ drop มีด้านบนนั่นอีกมาลงมา มันบอกว่าต้องการหัวใช่ไหมฉันเกิดให้แกเรื่อยๆเลยมาขอหัวหน่อยสิขอหัวใครยิงไฟแต่เรายิงเอ้ยฟันหัวหัวหัวไหล่ตูด เอาโอเคขึ้นไปด้านบนตรงนี้เรามาหรือยังอ๋อมีรอยท็อตแกยิงไฟน่ารำคาญที่สุดใน3โลกแก อ่ะโอเคได้แท่งไฟมา14อันพอไหมเนี่ย ผมอยากฟาร์มแท่งไฟเพิ่มอ่ะแต่ผมไม่มีบล็อกมาเลยอ่ะคือเราจะต้องไปฟาร์มที่ spawn นั้นทุกคนแต่ผมจะอุดแบบให้มันทึบไปเลยแต่ว่าช่างมันก่อนนะตอนนี้มันน่ารำคาญเหลือเกิน ทำไมมันเยอะแยะมากมายก่ายกองจริงๆไอ้เจ้า Blaze เนี่ยยิงไฟใส่เราอย่างเดียวเลยโอ้ยโอ้ยเกือบล่วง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 ไอ้เจ้า Blaze แก ยิงไฟใส่ฉันทำไม แม่นซะด้วย เกือบล่วงแล้วไหมเฮ้ย skeleton สีดำมันเกิดเยอะมาก ปราสาทแห่งเนี้ยคือมันเป็นปราสาทที่อยู่ใจกลางเกือบจะเป็นลาวาซึ่งมันโล่งๆคือมันไม่มีพื้นอย่างอื่นให้เกิดให้มอนตัวอื่นได้เกิดอะทุกคนเปอร์เซ็นต์ในการเกิดของปราสาทเนี้ยมันเลยเกิดเยอะอย่างเช่น Blaze ก็เกิดเยอะ skeleton สีดำก็เกิดเยอะอะไรเงี้ย Wither skeleton อ่ะมันเลยเหมือนว่าม็อบตัวอื่นแทบไม่เกิดเลยเอาโอเคผมกลับบ้านดีกว่าขี้เกียจอธิบายแล้วคือไอ้เจ้าลูกไฟเนี่ยมันก็ยิงใส่เราเยอะแยะมากมายเลยผมกลับบ้านละผมไม่เอาอะไรละปราสาทตรงนู้นช่างมันนะ มันก็คล้ายๆกันแหละทุกคน เพราะสิ่งที่เราต้องการก็คือมี Nether Wart แล้วก็ Smithing Template ก็ได้แล้วซึ่งมันเอาไป craft ต่อได้แล้วก็ Blaze ก็ได้มานิดหน่อยก็เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มในทีหลังแล้วกันทุกคนโอเคเราอยากกลับบ้านละผมอยากกลับบ้านผมเบื่อที่นี่ผมเบื่อที่นี่
Okay.
ซึ่งสถานที่ในการมาก็เป็น biome soul sand นะไปกลับบ้านกลับบ้านกัน เอาออกมาเป็นตอนกลางคืนเลยนอนทุกคนรีบนอน มัน <laughs> เป็นตอนกลางคืนคือผมยังไม่ค่อยได้ปักไฟให้มันทั่วแถวนี้ไง อรุณสวัสดิ์เช้าในเกม Minecraft ทุกคนอากาศดีเหลือเกินข้างนอกนี้เปิด shader เพื่อความสวยงาม เอาโอเคทุกคนสรุปของเหมือนเดิมนะก็สิ่งที่เราต้องการในคลิปนี้ก็คือมี Nether Wart Smithing Template Lip Armor Trim ทุกคนซึ่งเป็นลวดลายชุดเกราะก็ช่างมันทุกคนค่อยว่ากันแล้วก็โอ้โหได้อานม้ามาเพียบเลยซึ่งอานม้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ craft ไม่ได้นะทุกคนแล้วไม่ใช่อานม้าสิมันคือเกราะใช่ชุดเกราะของม้าแล้วก็อันนี้อานม้าของแท้นะ แล้วก็แค่นี้แหละ <laughs> เราไปปราสาทสีแดงเนี่ยเพื่อ2สิ่งนี้เลยทุกคนมันมีแค่นี้แหละที่สำคัญนะแล้วก็อ๋อแท่งไฟทุกคนซึ่งแท่งไฟนี่ก็เป็นกุญแจสำคัญในการอาจจะไปสู้กับมังกรนะทุกคนใช่มันต้องไป craft เป็นเนี่ย Blaze Powder ทุกคนแล้วก็ไป craft รวมกับEnder Eye แล้วก็ไป craft รวมกันก็จะเป็น Eye of Ender แล้วก็พาไปที่ Stronghold แล้วเราก็ไปตีมังกรกันนั่นแหละคือหลักการของ Minecraft ทั่วไปทุกคนนะที่เราจะต้องเล่นกันแต่ก็ค่อยว่ากันในเรื่องของอนาคตทุกคนซึ่งเราก็ได้มา3สิ่งนะทุกคนแล้วก็
Okay.
Nether Wart ทุกคนมันสามารถเอามาปลูกได้ก็คือปลูกแบบนี้เลยทุกคนมันต้องปลูกโดยมันปลูกกับพื้นหญ้าแบบนี้ไม่ได้นะทุกคนมันต้องปลูกกับบล็อกที่มีชื่อว่า soul sand นะทุกคนบล็อกแบบเนี้ย ปลูกไปเลยทุกคน เดี๋ยวมันเติบโตเราก็เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆนะทุกคนเราก็เอาไปปรุงยาได้ซึ่ง บล็อก แท่นปรุงยาก็จริงๆเราก็ craft ได้นะเรามีแท่งไฟแล้วใช่มัน craft ได้ทุกคน นี่ทุกคนนี่คือแท่งปรุงยาทุกคนเรา craft ออกมาเลยหรือถ้าใครขี้เกียจ craft แท่นปรุงยานะมันไปหาตามหมู่บ้านก็มีทุกคนมันจะมีอาชีพของวิลเลเจอร์สักอาชีพหนึ่งอะที่มันมีแท่นปรุงยาผมลืมชื่อนะทุกคนนั่นแหละ ก็ craft ได้ทุกคน ใช้แท่งไฟในการ craft นะทุกคนแล้วก็ Nether wart ปลูกไปอะไรประมาณนี้แท่นปรุงยาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในการปรุงยานะทุกคนก็มีประมาณนี้นะขอบคุณที่ติดตามชมนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ฝากกด Subscribe และแชร์ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย